และวันนี้ครับเราไปกันที่บราซิลซีเรียเอครับทางด้านพันไมรัสครับวันนี้พบกัวเนเซ่ฟาเมงโกครับวันนี้ต้องพบกับฟอร์ตาเลซาวิตอเรียครับพบกับโบตาโฟโกและมิไนโลครับวันนี้ต้องดวลกับเซาปาโล ควรจัดหนักไปที่คู่ไหนเดี๋ยวคลิปนี้ผมวิเคราะห์ให้ฟังครับก่อนที่เราจะไปฟังบทวิเคราะห์ครับฝากเพื่อนๆกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนแล้วก็กดไลค์ผมด้วยนะครับส่วนใครกำลังมองหากลุ่มแนวทางดีๆสักหนึ่งกลุ่มก็ติดต่อมาหาผมได้เลยครับตามที่ขึ้นให้บนหน้าจอเลยครับขอรับประกันนะครับว่าถ้าเข้ากลุ่มผมมาครับไม่มีผิดหวังอย่างแน่นอนครับโดยเฉพาะสายบอลสดไม่ควรพลาดโดยเด็ดขาดครับติดต่อมาได้เลยครับเดี๋ยวผมจะได้ดึงเข้ากลุ่มครับเรามาเริ่มกันที่คู่แรกเลยครับพันไมรัสวันนี้ต้องดวลกับกัวเนเซ่ครับสำหรับคู่นี้ครับจะลงเตะเวลา 5:30 ค่ำคืนนี้ครับและแน่นอนครับเจ้าถิ่นอย่างพันไมรัสครับออกมาต่อกัวเนเซ่อยู่ที่1ลูกปอครับสำหรับคู่นี้ต้องบอกว่าถ้าเกมนี้พันไมรัสชนะได้ก็จะนำขึ้นไปเป็นจ่าฝูงโดยทันทีครับและถ้าถามว่าเกมนี้พันไมรัสเอาอย่างแน่นอนไหมผมบอกเลยครับว่าเกมนี้พันไมรัสเอาอย่างแน่นอนครับเป้าหมายของพันไมรัสครับชัดเจนขนาดนี้ครับยังไงก็ต้องชนะอย่างเดียวเท่านั้นครับส่วนทางฝั่งกัวเนเซ่ครับผลงานเรียกได้ว่าไม่ค่อยที่จะดีครับยิ่งเป็นเกมนอกบ้านยิ่งไม่ดีเลยครับเพื่อนๆคู่นี้จัดไปที่พันไมรัสไม่เสียหายอย่างแน่นอนครับเราไปลุยกันต่อคู่ที่2ครับวันนี้ทางด้านฟาเมงโก้ครับต้องพบกับฟอร์ตาเลซ่าครับสำหรับคู่นี้ครับจะลงเตะเวลา6โมงครับเพื่อนๆและแน่นอนครับเจ้าถิ่นอย่างฟาเมงโก้ครับออกมาต่อฟอร์ตาเลซ่าอยู่ที่ครึ่งควบทางด้านเจ้าถิ่นอย่างฟาเมงโก้ครับผลงานถือว่ายอดเยี่ยมมากๆครับเพื่อนๆและตอนนี้ฟาเมงโก้เองก็เป็นจ่าฝูงของลีกอยู่ในตอนนี้ครับส่วนทางฝั่งฟอร์ตาเลซ่าครับเรียกได้ว่าผลงาน6เกมหลังถือว่าไม่ได้แย่ครับ6เกมหลังของฟอร์ตาเลซ่าครับแพ้เพียงแค่เกมเดียวเท่านั้นครับเพื่อนๆเลทเปิดออกมาแบบนี้ครับผมมองว่าอยู่ฟอร์ตาเลซ่าลุ้นเสมอจะดีกว่าครับจัดไปที่ฟอร์ตาเลซ่าได้เลยครับเราไปลุยกันต่อคู่ที่3ครับทางด้านวิตอเรียครับวันนี้ต้องพบกับโบตาโฟโกครับสำหรับคู่นี้ครับจะลงเตะเวลา 7:30 ครับเพื่อนๆและแน่นอนครับเลทราคาคู่นี้ครับเปิดออกมาอยู่ที่เสมอในตอนนี้ครับโบตาโฟโกครับตอนนี้อยู่อันดับ2ของตารางครับและถ้าวันนี้โบตาโฟโกชนะได้ครับก็จะแซงฟาเมงโกขึ้นไปเป็นจ่าฝูงโดยทันทีครับส่วนทางฝั่งวิตอเรียครับผลงานช่วงหลังเรียกได้ว่าดูดีขึ้นครับเพื่อนๆและวิตอเรียครับวันนี้ต้องชนะอย่างเดียวเท่านั้นครับเพื่อที่จะหนีโซนท้ายตารางครับแถมวันนี้ครับวิตอเรียได้เล่นในบ้านครับสำหรับคู่นี้ครับจัดไปที่วิตอเรียครับโอกาสเสมอก็มีโอกาสชนะก็มีครับลุยไปที่วิตอเรียได้เลยครับเราไปลุยกันต่อคู่ที่4ครับวันนี้ทางด้านมิไนโลครับต้องดวลกับเซาเปาโลครับสำหรับคู่นี้ครับจะลงเตะเวลา 7:30 ครับเพื่อนๆและแน่นอนครับทางด้านมิไนโลครับออกมาต่อเซาเปาโลอยู่ที่ปอปาตากลมครับสำหรับคู่นี้ครับต้องบอกแบบนี้ครับว่ามิไนโลเองผลงานช่วงหลังค่อนข้างย่ำแย่ครับเพื่อนๆ7เกมหลังสุดของมิไนโลครับชนะเพียงแค่เกมเดียวเท่านั้นครับเพื่อนๆเกมรับของมิไนโลครับเสียประตูค่อนข้างง่ายเลยครับเพื่อนๆส่วนทางฝั่งเซาเปาโลครับช่วงนี้ต้องบอกว่ากำลังมั่นใจกันเลยทีเดียวครับเซาเปาโลครับชนะมาแล้ว4เกมติดต่อกันครับคู่นี้ครับจัดไปที่เซาเปาโลไม่เสียหายอย่างแน่นอนครับและนี่คือ4ตัวเบาๆประจำวันนี้ครับเห็นตักเห็นต่างจะสวนก็ไม่ว่ากันครับหรือว่าถ้าใครเห็นด้วยจะตามก็ยินดีครับสุดท้ายนี้ขอให้โชคดีทุกคนเลยครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ